สำหรับคนที่เป็นเอเจนต์อสังหาในไทยนะครับ ปัญหาที่เรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆ แล้วก็น่าปวดหัวที่สุดเลยก็คือ การถูกเบี้ยวค่าคอมมิชชั่น วันนี้เราจะมาเปิดคู่มือนี้กันครับ มาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยว่ากฎหมายเขาให้อะไรกับเราบ้าง แล้วเราจะทวงสิทธิ์ของเราคืนมาได้ยังไง โอ้โห เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังพยักหน้าอยู่แน่ ๆ เลย ทำงานมันเหนื่อยแทบตายนะครับ พาคนไปดูบ้านเป็น 10 10 รอบ พอปิดดีลได้ปุ๊บ กลับถูกทำเหมือนเป็นอากาศธาตุไปซะอย่างนั้น มันทั้งเจ็บใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆ เลย แต่ว่าข่าวดีก็คือกฎหมายมีทางออกให้นะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาหาทางออกนั้นด้วยกัน
โอเคครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อน เนื้อหาของเราวันนี้จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหลักๆ นะครับ เริ่มจากตัวปัญหาคลาสสิกที่เราเจอกันบ่อยๆ จากนั้นไปดูว่าสิทธิตามกฎหมายของเราจริง ๆ แล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ คือการเอาข้ออ้างยอดฮิตมาเจอกับข้อกฎหมายและคำตัดสินของศาลกันไปเลย ต่อด้วยแผนการลงมือทำแบบเป็นขั้นเป็นตอน และสุดท้ายครับ คือเส้นแดง ข้อควรระวังที่ห้ามทำเด็ดขาดเลย
เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ปัญหาเรื่องการไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นข้อพิพาททางกฎหมายที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการอสังหาริมทรัพย์ของไทยเลยทีเดียวครับ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ภายใต้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ในหมวดที่เรียกว่า ตัวแทนและนายหน้า ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับเกราะป้องกันด่านแรกเลยที่เอเจนต์ทุกคนต้องทำความเข้าใจเอาไว้ เพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วก็ต้องมาดูทางแก้กันครับ ส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะมันคือพื้นฐานทางกฎหมายที่บอกเราว่า เมื่อไหร่กันแน่ ที่เอเจนต์คนหนึ่งมีสิทธิ์จะได้รับเงินค่าตอบแทน จากการทำงานของตัวเอง
หัวใจของเรื่องทั้งหมดอยู่บนสไลด์นี้เลยครับ มาตรา 845 เขาบอกไว้ชัดเจนมากว่าเอเจนต์แค่ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งใน 2 อย่างนี้ให้สำเร็จ ก็ถือว่าเกิดสิทธิ์แล้วนะครับ 1 คือชี้ช่อง พูดง่ายๆก็คือ แค่แนะนำผู้ซื้อที่มีแววกับผู้ขายได้รู้จัก หรือ 2 คือจัดการ อันนี้ก็คือการเข้าไปช่วยดูแลการเจรจาต่างๆ จนกระทั่งเกิดการเซ็นสัญญาขึ้นมา แค่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จที่มันเป็นผลมาจากการกระทำของเรานะ สิทธิ์ในการรับค่าคอมมิชชั่นก็เกิดขึ้นทันทีเลยครับ
อ่ะ ทีนี้มาสรุปให้เห็นภาพง่ายๆกันนะครับ สิทธิ์ของเราจะแข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบได้เนี่ย มันต้องมีครบ 3 เสาหลักนี้ครับ คือ 1 ต้องมีข้อตกลงกันไว้ก่อน ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือมีสัญญาเป็นเรื่องเป็นราว 2 คือต้องมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริง และ 3 ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือการซื้อขายนั้นมันสำเร็จได้ก็เพราะการทำงานของเราเป็นเหตุโดยตรง แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำสัญญาเป็นกระดาษ หรืออาจจะลืมคุยเรื่องเปอร์เซ็นต์กันไว้ล่ะ ไม่ต้องกังวลไปครับ กฎหมายมาตรา 846 เขามีทางออกให้ โดยระบุว่าให้ใช้บำเหน็จตามธรรมเนียม ซึ่งในวงการอสังหาของไทยเนี่ยเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว และศาลก็ยอมรับด้วยว่าคือ 3%ของราคาซื้อขายครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ เราจะมาดูกันว่า ข้ออ้างยอดฮิตที่เจ้าของทรัพย์มักจะเอามาใช้เพื่อเลี่ยงการจ่ายค่าคอมเนี่ย พอไปถึงชั้นศาลแล้วมันฟังขึ้นหรือเปล่า ซึ่งเราจะใช้แนวคำพิพากษาของศาลฎีกา มายืนยันให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ไปเลย
เคสนี้คือคลาสสิกที่สุดเลยครับ พาผู้ซื้อไปดูทรัพย์สินเรียบร้อย แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าเขาแอบไปตกลงซื้อขายกันเองลับหลัง แล้วก็มาอ้างว่าเอเจนต์ไม่ได้เป็นคนปิดดีล ในกรณีแบบนี้นะครับศาลฎีกาเคยมีคำตัดสินไว้เป็นบรรทัดฐานแล้ว ในคดีที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ฎีกาที่ 4921/2537 ว่า ถึงแม้เขาจะไปตกลงราคากันเอง แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าการเจอกันครั้งแรกและการซื้อขายครั้งนี้ มันเป็นผลมาจากการชี้ช่องของเราตั้งแต่ต้น เอเจนต์ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าคอมมิชชั่นเต็มจำนวนครับ เพราะเราคือจุดเริ่มต้นของดีลนี้นั่นเอง
อีกมุกหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆ ก็คือการยื้อเวลาครับ คือรอให้สัญญาแต่งตั้งนายหน้าของเราหมดอายุก่อน แล้วค่อยไปทำเรื่องโอนกัน แล้วก็มาอ้างว่า อ้าว ตอนโอนสัญญาหมดอายุแล้วนะ จบกันไป แต่กฎหมายได้ไม่ได้มองแบบนั้นครับศาลจะพิจารณาว่าเราหาผู้ซื้อและทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายได้เจอกันในช่วงที่สัญญายังมีผลบังคับใช้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ ถึงแม้ว่าการโอนจะไปเกิดขึ้นหลังจากสัญญาหมดไปแล้วเป็นเดือนๆ เอเจนต์ก็มีสิทธิ์เต็มที่ครับ เพราะว่าผลของงานมันเกิดตั้งแต่ตอนที่สัญญายังไม่หมดอายุนั่นเอง พอเราเข้าใจข้อกฎหมายกันแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติกันบ้างครับ ว่าถ้าต้องเจอกับสถานการณ์จริงขึ้นมา เอเจนต์ต้องเตรียมตัวและทำอะไรบ้าง เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง นี่คือ checklist ที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องเก็บรวบรวมให้เป็นนิสัยเลยนะครับ เหมือนกับการสร้างแฟ้มคดีของตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่น ๆ เลย สัญญาแต่งตั้งเนี่ยคือหลักฐานชั้นหนึ่งเลยครับ แต่ถ้าไม่มีประวัติการแชทไลน์ การส่งอีเมล หรือรูปถ่ายตอนทำงานทั้งหมดนี้ มันคือจิ๊กซอว์ที่จะเอามาปะติดปะต่อกัน เพื่อพิสูจน์ความเชื่อมโยงของการทำงานของเรา กับความสำเร็จของดีลนั้นในชั้นศาลได้
และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนมาตรฐานนะครับ เริ่มจากการส่ง notice หรือจดหมายทวงถามโดยทนายความ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเอาจริง แล้วก็ทำอย่างเป็นทางการด้วย ถ้ายังไม่ได้ผลก็อาจจะลองเจรจาไกล่เกลี่ยกันดูก่อน แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้จริง ๆ และมูลค่าความเสียหายมันสูงพอเนี่ย การยื่นฟ้องคดีแพ่งก็คือทางเลือกสุดท้ายที่ส่วนใหญ่มักจะคุ้มค่าครับ
ประโยคนี้ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยครับ โดยหลักการแล้วศาลไทยมักจะให้ความคุ้มครองฝั่งเอเจนต์ที่ทำงานจริง ๆ และมีหลักฐานที่ชัดเจนมาแสดงต่อศาล ดังนั้นการเก็บหลักฐานอย่างเป็นระบบจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย เราพูดถึงสิทธิ์ที่จะได้เงินมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันก็มีเส้นแดงบางอย่างเหมือนกัน ที่ถ้าหากเอเจนต์ก้าวข้ามไป ก็อาจจะทำให้สิทธิ์ในการรับค่าคอมมิชชั่นที่ควรจะได้ หายวับไปกับตาได้เหมือนกันครับ ในกฎหมายมาตรา 847 เนี่ย ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ถ้านายหน้าทำงานโดยไม่สุจริต สิทธิ์ในการรับค่าบำเหน็จหรือค่าคอมมิชชั่น จะหมดไปทันทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นโมฆะไปเลย
ตัวอย่างของการกระทำที่ไม่สุจริตที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การรับเงินสองฝั่ง โดยที่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายไม่รู้และไม่ยินยอม หรือว่าการจงใจปกปิดข้อมูลสำคัญ เช่น เรารู้อยู่แล้วว่าทรัพย์สินมีปัญหาบางอย่าง แต่ไม่ยอมบอกผู้ซื้อเพื่อหวังจะรีบปิดการขายให้ได้ การกระทำแบบนี้นะคะ นอกจากจะผิดจรรยาบรรณแล้ว ยังทำให้หมดสิทธิ์รับค่าคอมมิชชั่นตามกฎหมายด้วย
และข้อมูลสุดท้ายที่ต้องจำไว้ให้ดีเลยก็คือ อายุความในการฟ้องร้องเรียกค่านายหน้านะครับ มีเวลาถึง 10 ปีเลยทีเดียว โดยจะเริ่มนับจากวันที่โอนกรรมสิทธิ์ ซึ่งก็คือวันที่สิทธิ์ในการเรียกร้องของเราเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์นั่นเอง
สุดท้ายนี้อยากให้ลองกลับไปถามตัวเองกันดูนะครับว่า หลักฐานการทำงานในทุกๆดีลที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันแน่นหนาและชัดเจนพอที่จะปกป้องสิทธิ์ของเราในอนาคตได้แล้วหรือยัง เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่แรกเริ่มนั่นเองครับ